สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรายการของผมมาตลอดนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลาเที่ยงครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็คลิปเฉพาะกิจนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับ เพื่อที่ว่า ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทิศทางทองคำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ จะได้วางแผนใหม่กันถูกต้องในช่วงของวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับ เอ่อผมขอเริ่มต้นนะครับกับการที่ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนะครับ เจ้าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย มันเสียสมดุล แน่นอนครับถ้าเกิดเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลเนี่ย ก็แปลว่าเจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยปัจจุบันนะครับมันได้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับย้ายตำแหน่งครับมารออยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ครับทองคำเนี่ยมันสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญได้ เทรนขาลงระยะกลางครับก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งประกอบกับเจ้าเทรนขาลงระยะยาวก็ยังทำงานอยู่นะครับจะเกิดเป็นแรงเทขายสองแรงลงมานะครับอาจจะลงมาได้ถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญเลยทีเดียวนะครับนี่คือการคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับแต่โอเค ตอนนี้เวลานี้นะครับทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญได้อยู่นั่นแปลว่าแนวโน้มทองคำนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อแล้วในการซื้อขายแบบรายย่อยๆล่ะเราจะซื้อตรงไหนกันบ้างจุดไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยแล้วกัน ผมขอเพิ่มเติมให้แบบนี้ก่อนนะครับว่า เอาสำหรับคนที่ติดดอยอยู่ก่อนแล้วกันนะครับคนที่ติดดอยอยู่นะตอนนี้ ถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมย้ำกับด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญบ่อยมากว่าด่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ยมันจะเป็นด่านที่เป็นจุดสตาร์ทของการที่จะสามารถขึ้นไปแตะระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้ เมื่อวานนี้นะครับทองคำเนี่ยมันก็ขึ้นไป ไปชนได้ถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แต่ก็ไปไม่ได้นะครับก็ล่วงลงมายาวเลยนะครับลงมาถึงระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญและแน่นอนครับมันก็มีการไต่ขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับสูงสุดที่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง แล้วก็จอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย่อตัวลงมาครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ท่านเห็นอะไรไหมครับ ทองคำเนี่ยมันเป็น sideway อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่าในทิศนี้เนี่ยทองคำมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ นะครับ ขึ้นไปก็ร่วง ลงมาก็ซื้อกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งสองทิศทางเลยทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง แต่ ในวันนี้ครับ วันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทองคำเนี่ย จะขึ้นไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญอีกครั้ง นั่นแปลว่าเมื่อวานทดสอบแล้วรอบหนึ่ง เมื่อเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นถ้าทองคำครับมันทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้ หรือท่านตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลย หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับ อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้นะครับ ท่านไปรอปิดกำไรเลยครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ ปิดกำไรตรงนี้ได้ แล้วให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ท่านไปรอปิดกำไรเลยครับ ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ แล้วก็มาสุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรได้เลยครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ จบนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy หรือเก็งกำไรขาขึ้น ทีนี้ พวกที่ชอบรอของถูกอะนะครับ จะมีคำถามเข้ามาเยอะว่าอาจารย์ แล้วเรามาซื้อของถูกตรงไหนได้บ้างนะครับ เมื่อทองคำย่อตัวลงมาอ่ะ ถ้าทองคำย่อตัวลงมานะ ด่านแรกครับ ท่านรอซื้อที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับ ตั้ง buy limit รอไว้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ไม้ที่สองครับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ไม้ที่สามครับที่ราคา หนึ่งเจ็ดหกห้า ครับ สามไม้นี้ครับจะเป็นจุดเด้ง rebound โอเค มาดูในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell หรือติดเหวอยู่ตอนนี้กันบ้างนะครับว่าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้ ชาวเหวนะครับ ท่านยังอุ่นใจได้อยู่ว่าทองคำเนี่ยมันยังไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับ ฉะนั้นอุ่นใจได้แบบไหน อุ่นใจได้แบบภาวะพะวงครับ เพราะถ้าเกิดมันพลิกเกมทะลุ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้อีกรอบหนึ่ง คราวนี้ชาวเหวจะเริ่มปวดหัวแล้ว ท่านอาจจะต้องมีการเปิดซื้อ buy hedging เอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆสักครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดี แต่ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง รอบที่สามนะครับ ชาวเหวครับท่านยังรอดตาย ทองคำยังลงได้ต่อ และสำคัญครับจุด peak ตรงนี้ ถ้าทองคำเนี่ยนะครับมันย่อตัวลงมาครับ หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้เนี่ยมันจะเกิดแรงเทขายสั้นๆนะครับลงมาครับอยู่ที่ประมาณปิดกำไรนะครับที่ประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย แปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า ลงมาได้เนี่ยรอปิดกำไรตรงนี้ได้ แล้ว ถ้าเกิดตั้งเปิดขาย sell stop อีกไม้หนึ่งครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญครับ ถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญแล้วก็ตั้งเปิดขาย sell stop ครับมาสุดท้ายครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับก็แน่นอนแล้วนะครับว่ามันจะลงไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แน่นอน แล้วถ้าหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญลงไปได้ครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันที บวกกับเทรนขาลงระยะยาวด้วยนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลงไปถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยก็จะมีสูงนะครับก็เป็นการอัปเดตให้สั้นๆนะครับใน ของคลิปเฉพาะกิจแบบนี้นะครับท่านลองไปปรับใช้ดูนะครับคลิปวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเดตที่ล่าสุดแล้วจริงๆนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นตามแผนที่ให้ไว้วันนี้ก็คือทั้งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับท่านสามารถใช้แผนนี้ได้เลย แล้วถ้าเกิดอะไรก็ตามครับที่มันเกิดขึ้น ตามคลิปเฉพาะกิจวันนี้แล้วนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับมันจะเป็นแผนที่ต่อเนื่องกันอยู่นะครับผมคงไม่กลับเข้ามาใน YouTube แล้วในอาทิตย์นี้คงไปเจอกันวันจันทร์เลยนะครับสวัสดีครับ